จบอาฬวกสูตรเป็นเรื่องราวของอาฬวกยักษ์ตา
อันนี้ ก็ มาต่อหน่อยนะที่ว่าจะข้ามไปไม่ได้ถ่ายอันนี้ก็
ที่นำมา
เอาอีกสักหน่อยเดิมแรกมา
ให้ท่านสนใจไป
ภาคไฟเนี่ยพังทั้งหมดนะ
ข้อ หัวข้อที่
ในแผงไดอันนี้
ชนะเป็น
ก็ถอดออกมา
มี
มีทรานซิสเตอร์ไดเนี่ย
ประกาศ
พังเป็นประจำนะเพราะว่า
นี้ มีแต่ความร้ายกลายเป็นความดี
เฟสภาคจ่ายไฟพัง ไดก็ต้องพังตามปกตินะ
ผู้ดุร้ายหยาบคายก็มาเป็น
ตอนนี้เราทำมา กันหลายอันแล้วนะ เงื่อนไขก่อน
ของใครเกิด
ที่จะใส่เฟสลงไปก็เตรียมลูกคลื่น
เจ้า ก็ยิ่งใหญ่ด้วยประการฉะนี้
ซะให้เรียบร้อยนะอ่าสังเกตก็
เพื่อยังประโยชน์สุข
ดูเปลี่ยนซะให้หมด
ชาวโลก ทั้งหมดก็เป็นความสว่างของธรรมะ
ตอนนี้ มันแตกหมดเลยนะฮะ แตกอยู่เยอะเหมือนกันนะไม่เป็นไร
การเกิดของ
เดี๋ยวจะไปใส่ให้ครบก่อนนะฮะแล้วค่อย
ไม่ได้เกิดตลอดเกิดเป็นบางครั้ง
ไปไล่ชุด
และใครเกิดทันก็ยากมาก
ของ เจ้า
เกิดทันแล้วก็ยากที่จะมีผู้ที่
ส่วน ฝั่งนี้ต่อ นะ สักครู่นึงนะ อันนี้ก็ทำไปหลายหลายเครื่องแล้วหลายแท่นนะดูกันเยอะเดี๋ยวมาดูกันต่อทบทวนความจำนะฮะ คู่
คิดอย่างนี้แล้ว
นี่หลังจากเราใส่พักไฟเรียบร้อยแล้วปึ๊บ
แล้วกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
ออนไฟนะ โอเค
จงหยุดก่อนสมณะ
เครื่องออนละ
จงหยุดก่อนสมณะ
แป๊บนึงอ่ะดูนะความถี่ออกครบหมดแล้วนะปกติ
พระผู้มีพระภาคเจ้า องคุลิมา
ตัวนี้ภาคไฟ ทำงานพร้อมไหมล่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
องคุลิมา
ในส่วนของเอาพุต
เช่นนั้น
นะ
จงหยุดก่อน
ตัวนี้เป็นไดที่ใช้ อาร์ สองหนึ่ง แปด สี่เอส
ยังไม่หยุด
นะ
ครั้งนั้นองคุลิมาจึง
จะต้องได้ความถี่สี่เหลี่ยมที่คาเกตโลเท่านั้น ครับ
นี้ไม่ได้เป็นผู้พูดจริง
จะเห็นอยู่นะฝั่งโน้น
มีปฏิญญาดี
นะ
ไม่โกหก
ได้เหมือนกันนะอ่ะตอนนี้
แต่สมณะผู้นี้เดินไปอยู่แท้ๆกลับพูดอะไรอยู่ขององคุลิมาท่านเล่าจึงหยุด
ออกไฟลงก่อน นะ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูใน เพจชีต เนี่ยนี่นะ เจ้าสองหนึ่งแปดสี่ สี่ เอส
ดูก่อนสมณะ
นะ
ท่านกำลังเดิน
นะโลอยู่ที่ขาหกนะจะต้องได้เป็น
ยังเราหยุดแล้ว แต่
สี่เหลี่ยม
ท่าน
อย่างเดียวนะนะที่ขาหกนะ
ไม่
พวกนี้ข้อมูลในใน Google มีอยู่หมดนะแรงไฟอื่นก็หาได้นะ สี่เหลี่ยมจะต้องออกที่ฝั่งโลทางเดียวนะ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ทางอินก็เข้าขาหนึ่งนะจะเป็นสี่เหลี่ยมมาเหมือนกัน
องคุลิมา
นะ
ระวังอาชญาในสรรพสัตว์
ไม่ยากนะ
จึงชื่อว่า
ถอนขึ้นมา
เป็น
ในแผงได้ตรงนี้
ส่วนท่านไม่ต้องเดินจากท่าน เพราะฉะนั้นเราจึงหยุดแล้ว
จะ
ท่านยังไม่หยุด
จะมี ศูนย์จุดสอง กับสามหนึ่งนะ
นี้พระองค์ทรงตรัสว่า
ตรงขาหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะ
องคุลิมา
จะได้
ศาตราระวังอา แล้ว
สามเหลี่ยมขึ้นมานะ
เราผิดแล้วซึ่งการฆ่าสัตว์
เราที่สามหนึ่งจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนผู้อื่นแล้ว
เนี่ยผ่านออกมาเจอ
จึงชื่อว่าหยุด
พวกทรานซิสเตอร์
หยุดทุกเวลา
ตอนนี้นะก็ถ้าหาไม่เจอก็วัดไล่ไปนะ
ส่วนท่านไม่ทำความดี ตรัสว่า
ท้ายต้องมาที่ขาหนึ่ง
เบียดเบียนทั้งหลาย มีมือ
ของสองหนึ่งแปดสี่เอสตัวนี้นะ
ยื่นไม่กิน จึงชื่อว่าท่านนั้นยังไม่หยุด
ก็ค่อยออกมา ที่ขา gate
มีกี่ความเชื่อ
ของฝั่ง low ทางนี้ไล่หาอย่างนี้ก่อนนะ
ได้ยินแค่นั้น
ถ้า <coughs> ไม่มีอย่างนี้ใส่ไปเดี๋ยวก็จะบึ้มนะ
ทันที คำนี้ไม่เคย
สังเกต
แต่ปกติ
อ่าตามนี้ด้วยชอบขาดนะ
เมตตา
ถ้าใส่แล้ว
มาก่อน
มีแรงไฟออกมาตรงนี้
อบรมมาแล้วอย่างดีในอดีต
ถูกมิ้วนะจะมีทรานซิสเตอร์
แต่มาคอยได้ตอนท้ายนี้เอง
อยู่ตวงประมาณตรงเนี้ยชอบพังนะบางรุ่นที่ไม่มีก็จะอยู่บนนี้ฮะ
เมื่อได้ยิน คำ อันประกอบด้วยสาระ
การเปิดไปแล้ว
มีเหตุมีผล
สักห้าทีกว่าจะ
เป็นธรรมที่ประเสริฐ
ออนนะครับ เพราะทรานซิสเตอร์มันรั่ว
ไม่เบียดเบียนใครเพราะตนก็เคยเป็นประพฤติปฏิบัติมาแล้วเบียดเบียนไม่ฆ่าผู้อื่น
ก็นานๆได้เจอนะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปใส่เจ้า
ได้ยินแค่นั้นก็กระจ่างสว่างไม่มีใจ
เอาพุทก่อนนะอ่ะสักครู่เดี๋ยวมาดูต่อนะ
กามิตาเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำชูโลก
อ่ะอันนี้ หลังจากที่ใส่ เอาพุทไปสับ
แต่เมตตากรุณานี้
เรียบร้อยแล้ว
มีสำหรับในดวงจิตของผู้ใจสูงเท่านั้น
นะ ทั้งทั้งสองฝั่งเลย นะ
ฉะนั้นปุโรหิตนี้มีเมตตาแม้
อันนี้ เขามาเป็นไอ เอฟ
ผู้ที่คิดร้ายตนเอง
สองหกสี่เอ็น นะ
และด้วยผลแห่งเมตตานั้น
ไม่ลืมนะ
ตนเองก็
ในแผงไดที่บอกนะฮะ
เรื่องนี้
มีครั้งถามกัน
ได้
เมื่อไหร่เที่ยวนะ
เมื่อแสดงธรรมให้พระราชาทรงสดับแล้ว
เอาแนวทางไว้ ส่วนที่เหลือก็จะไปต่อยอด
ได้บรรลุ
เอา นะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะตรงนี้ เนี่ย ตำแหน่งตรงนี้จะต้องได้สามเหลี่ยมนะ ตรงนี้ขาเจ็ดสี่เหลี่ยมนะ
แล้วถึงเวลาที่จะไปหา
ขาหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยต้องมีเข้ามานะเป็นสี่เหลี่ยม
ตนเองด้วยความรู้
นะ ก็ออกทางโลนะครับดูตามขาไปเลยโลออกขาหกนะ
เป็นข่าวที่จะเป็นผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองทำอย่างสุดความสามารถให้ประชาชน
นะมาที่ ฝั่งนี้นี่นี่ นะเป็นสี่เหลี่ยม ไฮจะไม่มีนะ
เมื่อถึงคราวที่จะทำบุญเลี้ยงอย่าง
ขณะที่ไม่มี เอาพุทนะมันอยู่ประมาณ สองเค หน่อยๆมีเอาพุทแล้ว ตรงนี้
ขึ้นอีกไม่แน่
ตรงนี้วัดได้ แปดสิบเก้าสิบอยู่นะบางเครื่องก็หนึ่งร้อยสิบ
นี่ก็ทำขนาดอารมณ์กิเลสที่แน่นหนาของมนุษย์มนาประชาชนทั้งหลาย
ตอนนี้ก่อนเนาะ
ยาก ราบรื่นเรียบร้อยไปได้ดังใจ
อันนี้ไม่ยากพวกพวก จุดตรงจุดโทนี่ก็ทำมานั้นอื่นนะ
พระราชาอนุญาตแล้วปุโรหิตกลับมาบ้านนำทรัพย์สมบัติ
พวกนี้จะใช้ได้พร้อมทำงานก็ต้องมีไฟเลี้ยงบวกลบนะ
แจกจ่ายเป็นทานแก่คนยากคนจนก่อน
ขาอิน
แล้วจึงไปบวชอยู่ที่
สาม
ฌานได้สมาบัติแปด
นะ สัญญาณอยู่ที่ขาสาม
สิ้นชีวิตไปเกิดในพรหมโลก
นะครับ นี่ที่ขาสามมานี่นี่
พระพุทธองค์ตรัสเล่าอดีตชาติของพระองค์แล้วไปสู่สวรรค์
ต้องได้หลุดขึ้นสายเสียงเข้ามาซะก่อน ทีแรกถ้าเกิดซ่อมเกิดไปเจอหนักๆเฟสเอาพุทพัง
เจ้าทำทานวันนั้น
ไอ อาร์ พังแน่นอนฮะปลดออกมาก่อนองค์ อาร์ ตัวนี้ดูให้เรียบร้อย
ที่ปริพาชิกา
เอาพุทพังภาคแต่ไฟก็ไม่เหลือ
ปุโรหิตในครั้งนั้นคือเราตถาคต
นะฮะ ตอนนั้นก็ทำตาม
นี่แหละพระองค์ทรงตรัสว่าการ
ขั้นตอนไปเรื่อยๆนะ
ใส่ร้ายไม่ใช่เฉพาะชาตินี้
เดี๋ยวลองออนดูก่อน
อดีตก็เคยใส่ร้ายมาแล้ว
นะ
เราเองก็เช่นกันผู้สนใจฟังธรรมการกระทำของเราแต่ละครั้ง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ออนมาก่อน
บางครั้งเป็นเรื่องสำคัญอาจจะเป็นเหตุให้เราทำกรรมชั่วซ้ำอีก
โอเคเครื่องติดมาแล้ว นะเจ้า หลอดไฟ
แต่ถ้าเป็นกรรมดีทำซ้ำอีกก็เป เกิดเป็นกรรมชั่วไม่ยอมละอาจจะต้องทำกรรม
อ่าเดี๋ยวเรา
แล้วก็
จิ้มลงไป
หลายชาติ
นะ
ถ้าไม่รีบแก้
ตัวนี้
จบเรื่องนี้
เก้าสิบแปด เค นะ เดี๋ยว มีอยู่หลายตัวนะ เพราะว่าใช้งานต่างกันนะเจ้ารีเทาเนี่ยก็จะบอก ความถี่ได้เห็นอยู่นะฮะ ส่วนเจ้าตัวบนนั้นดิจิตอลนั้นเวลาลูกขึ้นหรือสัญญาณสกปรกรบกวน มันมองไม่เห็น นะ จอมันจำลองมาให้เราดู นะ นะเก้าสิบแปดโอเค เครื่องมือก็ยังมี หลากหลายนะมีดีมีเสีย นะ อ่ะ ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะฮะ นี่ก็เป็นอันพร้อม นะส่งงานได้นะฮะ ไว้เจอกันอันต่อไปสำหรับแนวทางนะฮะ อ่ะอันนี้ไม่ได้ลองนานมากมายอะไรนะฮะแค่นี้พอแล้วนะถ้า ลูกคืนยังไม่ได้ ความแคบความกว้างไม่ได้ลองไปก็ นะไม่ต้องไปเทส
สัจจวาทเก
ให้มัน ทรมานเครื่อง
วาทาพิโร
นะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะฮะอ่ะไปเจอกันอันต่อไป
ผู้มีอัธยาศัยในอันที่จะสละเสียซึ่งความ
ลืมบอกไป ยี่ห้อนะอ่า
มีใจในอันที่จะยกให้
ตัวนี้เป็นของ Thunder Audio นะ โอ้อยู่มากมาย หลายเครื่อง
ใน
เหลือเกิน นะอ่ะเดี๋ยว อันเสร็จสิ้นละกัน